ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนที่คนมั่งมีไม่เข้าใจ
แล้วมันจะเอาขึ้นได้ไหมล่ะ
ไอ้คำว่าอดตายความหมายมันเป็นอย่างไร ไม่มีแรงแต่ยังต้องสู้เพราะว่ากูไม่ใช่เด็กน้อยที่คอยพ่อแม่มาอุ้มเดิน
ไหนล่ะไหนล่ะ
เส้นทางชนชั้นแรงงานที่เผชิญ ทางที่เดิมต้องเดิมพันด้วยชีวิต แต่กูไม่คิดที่จะกลัว ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจชีวิตที่ต้องใช้แค่เพียงเรี่ยวแรง ค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวมันก็แพง แต่แม่งค่าแรงมันแสนจะถูก มันไม่พอใช
โอ้ได้จระเม็ดอีหลีเว้ย
้
จระเม็ด
ยิ้มมีความอ่อนแอและไม่ยอมแพ้คำว่าขัดสนสู้ดิ้นรนจน้แทบขาด้ใจ
โอ มาแล ว
ก็เพื่อวันใหม่
นี่จระเข้แม่งแรงโคตร
เออ
มาแล้ว นี่พี่น้อง เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งมาจากไหน อ่ะพ่อให้ให้มันอยู่บนผิวน้ำ ตัวโคตรใหญ่เลย
อ้าว
มาแล้ว
เอ้
ตัวโคตรใหญ่
ย
โอ้เฮ็ดหมานเหรอทำบุญไม่ทำบุญหรือทำบาปหมาน
อ่าเราดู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 
มันเต้น
ดู
เต้นเต้น
<laughs>